สวัสดีครับ ผมคุณครูวิทูร หอยสังข์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การจ่ายน้ำมันดีเซลในระบบ คอมมอนเรลนะครับ ว่ามันแตกต่างจากระบบดีเซลที่จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบกลไกหรือเราเรียกว่าปั๊มสาย ว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ชิ้นส่วนมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในการจ่ายน้ำมันดีเซลในระบบคอมมอนเรลเนี่ยมีชิ้นส่วนอะไรบ้างอันนี้เป็นแผนผังการจ่ายน้ำมันของคอมมอนเรลของ Isuzu นะครับ เอาของ Isuzu มาเป็นตัวอย่างให้ดูอันที่หนึ่งเลย ที่มีเพิ่มขึ้นมาที่ในเครื่องยนต์ดีเซลแบบกลไก หรือผมจะเรียกว่าดีเซลแบบปั๊มสายแล้วนะครับ จะเข้าใจง่ายๆเหมือนกันรางคอมมอนเรลครับอันที่หนึ่งรางคอมมอนเรล สองวาล์วควบคุมแรงดัน สามท่อน้ำมันไหลกลับไหลกลับก็คือไหลกลับจากหัวฉีดนะครับ สี่หัวฉีด ห้าท่อน้ำมันไหลกลับ นั้นหัวฉีดของเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลก็จะแตกต่างจากหัวฉีดของดีเซลแบบปั๊มสายตรงที่ ถ้าเป็นแบบปั๊มสายแรงดันน้ำมันก็จะมาดันให้หัวฉีดยกตัวเปิดนะครับ น้ำมันถึงถูกฉีดออกมาเป็นฝอยละออง แต่ถ้าเป็นหัวฉีดในเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลแรงดันก็มาดันรอที่หัวฉีดเหมือนกัน แต่ออกไม่ได้ตราบใดที่หัวฉีดยังไม่ยกตัว นั้นหัวฉีดจะยกตัวได้ก็ต่อเมื่อเซ็นเซอร์มาสั่งให้มันยกตัว นั้นหัวฉีดจะยกตัวได้ก็ต่อเมื่อเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ในระบบการทำงาน ส่งสัญญาณให้กับกล่อง กล่องก็ส่งมาที่หัวฉีดให้หัวฉีดยกตัว นั้นหัวฉีดยกตัวน้ำมันก็ถูกฉีดออกมาเป็นฝอยละออง แตกต่างกันตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่าน้ำมันจะออกก็ต่อเมื่อแรงดันเยอะชนะแรงดันสปริงข้างในชนะกลไกข้างในแต่ถ้าหัวฉีด ของคอมมอนเรลจะถูกสั่งโดย กล่อง ECU ส่งสัญญาณมาสั่งให้หัวฉีดยกตัว หมายเลข 5 ท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ หมายเลข 6 ตัวระบายความร้อนน้ำมันเชื้อเพลิง หมายเลข 7 ถังน้ำมันเชื้อเพลิง หมายเลข 8 ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้เหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลเลยจุ่มอยู่ในถัง ทำหน้าที่ดูดจากที่ต่ำขึ้นมาไว้ที่สูง ซึ่งของ D-Max ใช้เป็นปั๊มแบบไฟฟ้าซึ่งยี่ห้ออื่นก็อาจจะไม่ใช่เป็นปั๊มแบบไฟฟ้าก็ได้ครับอาจจะเป็นปั๊มแบบกลไก โดยไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้แล้วแต่การออกแบบ แต่สรุปก็คือ ถ้าเป็นของ Isuzu D-Max ใช้ปั๊มไฟฟ้าดูดจากที่ต่ำขึ้นไปไว้ที่สูงให้กับ ปั๊มแรงดันสูง อันนี้แล้วแต่ ยี่ห้ออาจจะเป็นกลไกก็ได้แล้วแต่การออกแบบนะครับ ไม่เหมือนกัน 9 ฝาปิดถังเติมน้ำมันเชื้อเพลิง 10 ลิ้นวาล์วระบายไอ 11 ท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิง 12 วาล์วทางเดียวหรือวาล์วกันกลับนะครับ 13 กรองน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งจะเป็นปั๊มสายหรือปั๊มคอมมอนเรลยังไงก็ต้องมี กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะ 14 สวิตช์แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง 15 ปั๊มแรงดันสูง ซึ่งปั๊มสายก็มีปั๊มตัวนี้เหมือนกันแต่แรงดันตัวนี้อาจจะ สูงกว่า 7-8 เท่าตามทฤษฎีนะครับ นั้น อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาให้เห็นนี่ก็คือรางคอมมอนเรล ซึ่งในปั๊มสายไม่มีแล้วหัวฉีดก็ต่างกันตรงที่ ใช้ ไฟฟ้าเข้ามาควบคุม นั้นหลักการในเครื่องยนต์ดีเซลก็ดูดน้ำมัน จากในถัง อาจจะเป็นปั๊มแบบไฟฟ้าหรือปั๊มแบบกลไกอันนี้ก็เหมือนกันกับปั๊มสายนะ ดูดน้ำมัน แล้วก็ส่งให้กับกรองแล้วก็ส่งให้กับ ปั๊มแรงดันสูงเหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ ถ้าเป็นปั๊มแรงดันสูงในปั๊มสายก็จะ ดันส่งไปหัวฉีดครับ แล้วหัวฉีดก็จะยกตัวเมื่อมีแรงดันเกินชนะแรงดันสปริง แต่ในเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลไม่ใช่นะ ปั๊มแรงดันสูงก็จะส่งน้ำมันเข้ารางคอมมอนเรล โดยมีวาล์วควบคุมแรงดันอยู่ แล้วในรางคอมมอนเรลก็จะต่อไปให้กับหัวฉีด สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4 นั้นในรางคอมมอนเรลก็จะมี แรงดันที่สูงประมาณ 1,800 บาร์นะตามทฤษฎีนะครับ แรงดันก็จะอั้นอยู่ที่หัวฉีดสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นั้นจังหวะการฉีดของน้ำมัน การยกตัวของหัวฉีด ก็ ส่งสัญญาณหรือรับสัญญาณมาที่ รับสัญญาณจากกล่อง ECU แล้วมาสั่งให้กับ หัวฉีดยกตัว แล้วกล่อง ECU รู้ได้ยังไงว่าจะต้อง สั่งให้หัวฉีด ยกตัวนาน กี่ millisec กล่อง ECU ก็รับสัญญาณจาก เซ็นเซอร์ต่างๆภายในเครื่องยนต์ นั้นตอนนี้ เครื่องยนต์คอมมอนเรลมีกล่อง ECU ก็เหมือนกับ กล่อง ECU ในเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเลย นั้น กล่อง ECU ของเครื่องยนต์ดีเซลก็รับสัญญาณต่างๆแล้วมาประมวลผล แล้วมา สั่งให้หัวฉีดยกตัว นั้นการยกตัวของหัวฉีด ก็จะ เหมาะสมกับ ทุกๆความเร็วรอบของเครื่องยนต์ เนื่องจากเซ็นเซอร์ต่างๆส่งมาเข้ากล่องเพื่อประมวลผลแล้ว นั้นแรงดันที่สูงก็ทำให้น้ำมันที่ฉีดออกมา เป็นฝอยละออง เมื่อน้ำมันเป็นฝอยละออง โอกาสที่น้ำมัน จะไปคลุกเคล้ากับอากาศในกระบอกสูบ ก็มีสูงด้วยทำให้เกิดการเผาไหม้ ที่ดีกว่า ปั๊มสาย นั้นระบบการจ่ายน้ำมันแบบคอมมอนเรล เลยทำให้ ได้กำลังที่สูงกว่าและ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มากกว่าในระบบ จ่ายน้ำมันแบบปั๊มสาย นั้นทั้งหมดที่กล่าวมานี่ก็คือเป็นระบบการจ่ายน้ำมันแบบ คอมมอนเรลที่ยกตัวอย่างมานี่คือเครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับ นี่คือนั้นหัวใจหลักๆก็คือส่วนนี้ส่วนปั๊มแรงดันสูงแล้วก็ ส่วนหัวฉีดส่วนรางคอมมอนเรล งั้นถ้า นักศึกษาคนไหนสงสัย ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ